หายคราวนี้หายหายหาย นี่เอายาขนาดเอกมาให้แล้ว
ขอโทษนะคะขามันมีข้างเดียวต้องนั่งแบบนี้
เอาเลยเอาเลยเอานี้แหละเอาเนี้ยเอาตามสบายคนไข้
ค่ะ หนูถ้าไม่นั่งแบบนี้ขามันจะลาก หนูก็เลยต้องเอาไขว่ห้าง
ปล่อยไปเลย
ขอบพระคุณ
ข้างไหนสบาย
ที่ถึงแม่หนู
เนี่ย แม่ก็ถามติมตลอดว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็มี ธุระปะปังเต็มไปหมดในวันบางวันไม่ได้พักด้วยซ้ำอันนี้แม่ตั้งใจจะมาเยี่ยม
โอ้ค่ะ ค่ะ โอ้ยค่ะ
เฉยๆเดี๋ยวนี้มีลูกศิษย์ไปรออยู่แล้ว มันไม่ได้แม่
แสดงว่า
คุณแม่มีแขกตลอดค่ะ
จะมาแล้วแม่ก็โอเค
แสดงว่าเก้าอี้
ยกมือไหว้ไว้ก็พอ
ที่ถวายไปไม่ว่างเลย
ได้ใช้งานตลอดค่ะ
ตลอดเลย
รับแขกอยู่ ตลอดใครมาก็มาชื่นชมว่าโอ้ดีจังเลย
น่าอยู่น่าอยู่ใครมา
คุณแม่ อ่า สวยไม้สวย
เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้มันไม่ธรรมดานะสถานธรรมมีแต่อะไรหลั่งไหลมาเงินทองไม่อดไม่อยากเลย
พอดีไอ้ลายที่พี่ให้หนูน่ะของวัดน่ะ ไปกับเครื่องที่ใกล้มันเสีย
เอา
มันก็เลยไม่มี
ยังไม่ได้ฟังธรรมะคุณแม่เลย
ก็ไม่ได้ฟังแล้วก็ มันก็หลายเดือนแล้วล่ะ มันก็เลยยังไม่มีไลน์
แต่ก่อนเขาอยู่ในห้องลูกธรรมเขาจะได้เปิดฟัง
ค่ะ อ๋อ หนูก็ได้ ส่งเงินไปทำบุญกฐินทำอะไรอยู่ โอ้ยคิดถึงแม่ อยากไปกราบอยู่หรือว่าโอ้เดี๋ยวสักพักนึงให้หายเขาก็ชั่วเลย
ใช่
ให้หายดีแล้วก็ไป
มันกินอันนี้ก็หายเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมา
นะ
คุณแม่สาย
ค่ะ
จะได้เซฟ
ค่ะ
อันนั้นตั้ง2,500
พอดีเลยค่ะประมาณนี้
หายแล้วทีนี้ไปอยู่สักเดือนนะหรือให้พรรษาหนึ่งเลย
สบายสบายมาก
โอ้โหคุณแม่เขาเป็นแม่ครัวท่านหนึ่งเลยนะคะเนี่ย
สบายมาก
ทำกับข้าวแซ่บแซ่บ
โอ้เดี๋ยวนี้แม่ครัวเยอะ
ตั้ง
แม่ครัวเยอะ
ตั้งใจเพราะว่าตั้งใจว่ามือนิดไม่ได้เป็นไรนิดเป็นแต่ขานิดจะกลับไปทำเหมือนเดิมที่วัดเนี่ยโอ้เบาๆหน่อยนิดเอ้ย
แม่ครัวมาจากฮ่องกง
อ่า
มาจากเยอะเลยที่วัด
ตั้งใจอยู่กับแม่ ว่า แต่ใจมันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อย่าไป แต่จะอยู่แม่สบายมาก
บุญกุศลของเรานี่แหละ ไม่มีอะไรจะช่วยเพราะบุญ เกื้อกูลหนุนส่งให้เราไปได้ดี
ค่ะ
แม้ตั้งแต่ที่แม่บอกว่าไอ้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ยาขนานเอกก็คือ ธรรมของพระพุทธเจ้า
อืม
แม่ต้องบอกว่าที่แม่อธิษฐานจิต สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง นาพระธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สามอย่างนี้เป็นสังฆรัตนังพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังทั้งหมดเป็นโอสถรักษาโรคได้ทั้งภายนอกและภายในด้วย
อ๋อ
นะ ไม่ใช่ธรรมดาที่แม่มาเยี่ยมวันนี้
โอ้ยแต่นี้ที่ไหนที่ดีค่ะแม่
แม่มาเยี่ยม
ก็กะพี่สาวก็กะว่าจะให้ อยู่เดือนนี้เดือนหนึ่งเพราะว่าอากาศมันร้อนก็เลยไม่อยากให้กลับบ้าน ก็กะว่าอย่างนั้นนะคะ ดีไม่ดีก็เดือนหน้าจะให้กลับบ้านแต่ยังไม่ได้แจ้ง
เมษายังอยู่
พี่สาวอยู่เดือนหนึ่ง
ใช่ เพราะมันร้อน
เมื่อวานนี้ก็เพลียทั้งวันเมื่อวานนี้นอนทั้งวันเลยแต่เช้าก็ทำไมมันเหนื่อยเหนื่อยเพลียนอน เช้าบ่าย จนอาจารย์แกว่าเป็นอะไรหงุดหงิดอะไรหรือเปล่ากินข้าว
นิดผมยังดำดำ
ข้าวอะไรก็ไม่ได้แล้วกินก็ได้น้อยๆมันฝืนไม่ได้
มันจะยังไงก็ช่างให้เราเอาพุทโธ หรือดูลมหายใจฟังนะพุทโธถ้าพุทโธไม่ถูกลองกำหนดลมดูนะแม่จะบอกว่า นอนดูลมคุณแม่สอนให้ ลมเข้าลึกๆสุดเลยแล้วปล่อยออกสุดเลย แรงๆก็ได้ปึ๊บออกไป มันจะเหมือนร่างกายเราหายโรคภัยไข้เจ็บมันจะหลุดออกไปตรงนั้นด้วยนะจำไว้นะ น่ะ
ให้ปฏิบัติได้ตลอดเวลา
ร่างกาย นั่นแหละเอาตรงนั้นเราได้ตลอดเวลาเรานอนเรามีโอกาส รู้เรื่องว่าจะว่าเรามีโอกาสภาวนาไม่ใช่เลย ตรงนี้แหละตรงที่เราเนี่ยได้ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีที่สุด ถ้าเราไม่มีตรงนี้ถือว่าขอบคุณที่เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บ มันเป็นหินและปัญญาเราโอ้โหสาธุขอบคุณที่มันมีโรคอันนี้ เราจะได้ภาวนา จำไว้นะ
สาธุ
เราจะได้ภาวนาเราจะได้นั่งดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกมันเป็นโอสถรักษาแม้แต่พระพุทธเจ้าของเรา พระองค์จะดับขันธ์ปรินิพพานทุกพระองค์พระพุทธสาวกสาวิกาทั้งหลาย ท่านจะดูลมเข้าเพราะลมนี้เป็นสิ่งที่รักษาได้ดีที่สุด เว้นโอสถรักษาได้ดีที่สุดที่แม่อธิษฐานจิตว่าสักกัตวาพุทธรัตนาโอสถังอุตมังบัลลัง ธรรมรัตนังโอสถังอุตมังบัลลัง สังฆรัตนังโอสถังอุตมังบัลลัง รักษาภายนอกเรียบร้อยรักษาภายในคือด้านจิตใจด้วยนะ มันจะไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นสมบัติข้าวของเงินทองไม่ใช่ของเรา ไม่มีของเรา เนี่ยร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราอันจิตนั้นน่ะอันจิตที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดมันเป็นจิตที่วางได้หมดทุกสิ่งนั่นแหละเป็นเราแท้อยู่ตรงนั้น ไม่ต้องยึดอะไรเลย
มันก็เป็นเหมือนโชคอย่างหนึ่ง มันตอนช่วงที่โควิดมาแล้วทีนี้หนูไปนอนโรงพยาบาลแล้วมันเป็นแบบกดทับแล้วทีนี้ได้ไปทำล้างแผลสองรอบรอบที่สองนี่ แผลใหญ่มากก็เลยต้องอยู่นี่อีกเป็นเกือบปี เขาก็ทำแต่ว่ามันก็ยุบลงมามันแล้วเป็น บังเอิญว่าไม่รู้สึกครึ่งท่อน มันก็เลยไม่เจ็บไม่ปวดมันก็เป็นโชคอย่างหนึ่งของมัน
อืม เขาขูดถึงกระดูก
จนเห็นกระดูกก้นกบเลยค่ะ
อืม
เป็น
อืมหัวเด็กทารกเข้าไปได้เลย
เราแยกได้อยู่
ไม่กล้าดูไม่กล้าดูเลยมีแต่พี่ดู
มันก็อยู่ไปนานขนาดนี้ที่จริงว่าจะออกตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
ก็ไม่เลย
ทีนี้พอเอิญแผลเป็นแบบนี้ก็เลย รักษาพี่เขาไม่อยากให้กลับบ้าน
อืมอืม
แต่ทีนี้มันก็ขนาดนี้แล้วมันก็โอเคแล้ว
อืมอืม
ก็เลยมันก็เป็นพูดง่ายๆเหมือน
นั่นนะมันเป็นบุญเราแหละ
โชคเนาะ เป็นโชคหรือว่านี่ก็โชคนะ
นั่นแม่ยังบอกว่ามันเป็นหินและปัญญาเราด้วย
เป็นโชคอย่างนึง
ไม่เป็นบุญได้ไง
มันคนอื่นเขาทำทีไรเจ็บร้องกันโอดโอยโอดโอยอันนี้ไม่รู้สึกอะไร
อย่าไปท้อ นั่นแหละห้ามท้อเด็ดขาด
ไม่ท้อค่ะไม่ท้อ
นั่นแหละถือว่าโชคดีของเรา
อะไรจะเกิดมันเกิดเลยไม่เลย พี่ไปอยู่นาน
จิตใจของเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งในร่างกายเราก็ไม่ได้ยึดมันเรายึดไม่ได้ดินน้ำลมไฟเฉยธาตุสี่ขันธ์ห้าเรายึดมันไม่ยึดแล้วมันก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราพี่ได้
ยึดแล้วมันก็ไม่ได้ทุกคนเนี่ยแต่พอไม่เอาไปยึดมันไปเห็นดีเลย มันไปเหมือนกันบอก ลงตรงนี้นะ
ค่ะ ตั้งใจอยู่ตั้งใจโอ้แต่เคยดีขึ้นหรืออะไรหรือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยไม่ ต้องรบกวนคนอื่นเขามากอะไรเงี้ย ว่าจะไปอยู่กลับไปขออาศัยแม่อยู่
ไป
ไปอยู่พรรษาหนึ่งเลยพรรษาหนึ่ง
ได้เลย
ได้พี่ไม่มีปัญหาค่ะ
ผู้ตีมก็โดนดูบ่อยเดินทั้งตีทั้งเคี่ยน ทั้งเคี่ยนทั้งตีอย่างนั้นแหละ
ก็ยังไม่
รู้สึกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็ธรรมดาแหละพี่
โดนตีตลอด
แต่ถ้าหนูไปอยู่กับคุณแม่รู้สึกจะได้ใช้ไม้เรียวเยอะๆเลยแหละ
เอาหายไป
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แม่มาเยี่ยมแล้วแม่ให้
ขอบพระคุณมากๆเลย
ของศักดิ์สิทธิ์วิเศษแล้วนั่นปาฏิหาริย์ให้โอ้ยตายตายตายเราเดินได้แล้วคุณแม่สอนให้ดูลมเข้า
ขอสาธุค่ะ ค่ะ
ปึ๊บก็ปล่อยออกแรงๆปึ๊บดูเข้าดูออกดูกับอันนี้แหละอย่างนี้เราพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินป๋อ
โอ้อุตส่าห์มาไกลเลย
ตั้งใจอยากมาเยี่ยม
สาธุค่ะขอบพระคุณ
แม่บอกครูติ๋มแล้วแม่อยากไปเยี่ยมนะลูกเจ้าก่อนนี้ก็เป็นโควิดนะแม่
คุณแม่บอกอะไรเห็นแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ว่าจะมาเยี่ยมมาวะเขาปิด
ค่ะเขาไม่เข้า
ไม่ให้เข้า แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรโอกาสก็มีอยู่
ค่ะ
ว่าอย่างนี้
ตระกูลหนูคนเยอะวันนั้น มากันโดยไม่ได้นัดหมายกันจากอุบล
มาสามตระกูลเลยมาโดยที่ไม่ได้นัดกัน
เต็มเต็มหมดเลยค่ะ เขาก็บ่นอยู่
ครับ คนมาเยอะ
คนเยอะ
มีคนรออยู่สถานธรรม มีญาติรอคุณแม่เหรอ อยู่สถานธรรม
ญาติแม่ชีหนึ่งกับ
อ๋อที่ว่า
ฆราวาสหนึ่ง
เขาจะมา
อ๋อ
มาจากบ้าน
จากอำเภอ
ที่ว่า
ผือ
บ้านผือ
ที่ว่าจะมาพักเนี่ยเหรอคะ
อยู่กับแม่ที่สถานธรรม
อ๋อค่ะ
มาจากบ้านผือ
อ๋อ
เขาจะมาปฏิบัติธรรมเขาจะมาฟังธรรมแม่
ได้ยินอยู่ว่าจะมีแม่ชีมารักษาตัวที่นี่แต่ยังไม่เห็นมา จะมา
ที่นี่เหรอ
จะมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็หลายอาทิตย์แล้วละพูดกันหลายอาทิตย์ เขาตรงนี้เขาจะย้าย จะให้อยู่ไปนอนพักอยู่ตรงนู้นแล้วกลางคืนมานอนนี่
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันแอร์มันไม่แรง
อ๋อ
มันไม่เย็นเป็นรั้วไม่ต้อง พัดลมมีไม่มีปัญหา
อืม
ไม่ทำไมต้องให้เปลี่ยนแอร์
ไม่เขาก็ใหญ่ที่แต่ห้องมันกว้างไงมันก็เลยไม่แรงแต่ตรงนั้นมันห้องแคบห้องไม่เล็ก เย็นๆแค่ก็จะให้ไปนอนพักผ่อน
อ๋อความจริง
ตอนวัน
ความจริงมันเป็นธุรกิจของเขาเขาก็ต้อง ดูแลเนาะอะไรตรงไหนไม่เย็นต้องซ่อมแซม
เขาก็ดูแลอยู่เขาก็เพิ่งมาวันนี้แหละเขาก็เพิ่งปฏิบัติวันนี้แหละ เพิ่งมีความคิดเขามันร้อนมาก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง หายหายหาย หายหายหาย ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ให้รู้เลยมันจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนลองดู
ค่ะ
นะ ภาวนาด้วยนะ
สาธุค่ะ
นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาตลอดบริกรรมนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานี่คือการสวดมนต์ไม่ต้องสวดยาว
ค่ะ
สวดท่านี้ก็พอนะ
นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
ตนังนะโมวิมุตติยาเท่านี้แหละพอ
ค่ะ
นั่นแหละจะศักดิ์สิทธิ์วิเศษ
เดี๋ยวจะไปจดไว้อยู่บนเรื่อง
จำไว้จำไว้นะเท่า
ค่ะเจ้าค่ะ
เออจดให้หน่อยนะติ๋ม
นี้แหละ ครบบริบูรณ์ในสองอย่างไม่เอามาให้แบบนี้
โอ้สาธุ บุญนะนี่นะเคย
โอ้ยโชคดีค่ะ
แม่ระลึกถึงบุญถึงคุณ แม่ไม่ระลึกถึงบุญถึงคุณแล้วนกเก้าอี้นี่น่ะ ลูกครูเขาเอามาให้เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าเขาได้อานิสงส์เยอะแม่ว่าอย่างเงี้ย เพราะเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าก่อน
เดี๋ยวเขาตามมาอีกแม่เดี๋ยวหนูไปดูที่บ้านก่อน เพราะหนูก็รักษาไม่ไหว
สมบัติข้ามชาติเยอะค่ะที่บ้านหนักหนัก
เยอะเลย
นี่แหละมันข้ามชาติ
หนักหนักข้ามชาติจริงๆ
มันเป็น <laughs> มันเป็นงานไม้หนูชอบงานไม้เลยซื้อเอาไว้
แต่ละชิ้นเนี่ยโอ้โหยกไม่ไหวเราอยู่กันสองคนพี่น้องเนี่ยยกไม่ไหวแล้ว
เราไม่ต้องคิดอะไรห้ามคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่คิดอะไร
คำว่าตายก็ไม่มีหรอกไม่มีอะไรตายคำว่ากลัวตายไม่ต้องเอามายุ่ง
อืม
ไม่มีอะไรตายลงจากบ้านหลังนี้ขึ้นหลังใหม่ นี่ทำบุญทำกุศลให้ได้ลึกเขาว่าได้ถวายชุดไม้คุณแม่
ไป
อย่างหรูหราเลิศลอยเลยคราวนี้พอระลึกถึงบุญตรงนี้ มันจะเปลี่ยนถ้าสมมติว่านะทุกคนจะต้องตายหมดแล้วไม่ว่าแม่ไม่ใครตายหมดไม่มีใครไม่ตายอ่ะ
ค่ะ
ตายหมดแล้วคราวนี้ขณะที่เราตายจิตเรานะมันระลึกถึงกุศลอันนี้มันก็ไปดีสิมันไปดีพอลงจากหลังนี้ปั๊บพอจิตเคลื่อนออกจากหลังนี้มันขึ้นหลังใหม่สุดยอด
โอ้สาธุ
มันขึ้นหมดไม่ใช่ตายนะลงจากหลังนี้ขึ้นหลังใหม่เพราะหลังนี้มันผุมันพังลักษณะนี้นี่อธิบายให้ฟัง
ค่ะ
พอขึ้นหลังใหม่เดี๋ยวนั้นขณะที่จิตเคลื่อนออกไม่ใช่ว่าอันนี้ยังแข็งอยู่เขาไม่ย่อไปทำอะไร ตัวเองขึ้นแล้ว สบายที่วิมานก็ขึ้นแล้ว ได้แล้วนั่นขึ้นมาโหได้บุญในนี้มาจากไหนโอ้โหเราถวายเครื่อง <laughs>
อืม
เราได้บุญจากตรงนี้นี่เอง เอาตรงนี้นะ
อ่า
แม่ก็มาเยี่ยมท่านี้ให้พรแล้วเรียบร้อย
สาธุค่ะ
เอาสิ่งประเสริฐเดิมมาให้แล้ว
อืม
อาจจะบอกว่าว้าคุณแม่ลูกเดินได้แล้วจะ
หนูจะได้เปลี่ยนยาง
<laughs>